สวัสดีค่ะ วันนี้นัทมีท่ามานำเสนอนะคะ ท่านี้บริหารกล้ามเนื้อหลังค่ะ ท่านี้ชื่อว่า inverse row นะคะ ท่านี้คือต้องมีอุปกรณ์คือบาร์ค่ะ ถ้าใครไม่ได้ออกกำลังกายที่ยิมก็หาบาร์อะไรก็ได้นะคะ ที่สนามเด็กเล่นที่พอจะมั่นคงแข็งแรงมาทำได้ สำหรับวิธีทำนะคะ ก็คือวางแขนออกประมาณกว้างกว่าช่วงไหล่นิดนึง แล้วก็กะให้เวลาเราดึงตัวเข้าไปหน้าอกจะชนกับตรงบาร์ค่ะ ถ้าบาร์ยิ่งเตี้ยจะยิ่งยากนะคะ ถ้าบาร์สูงก็จะง่ายขึ้นค่ะ เวลาเราดึงตัวขึ้นไปให้เราหายใจออกนะคะ เวลาเราปล่อยตัวลงมาให้เราหายใจเข้า เราจะทำทั้งหมด 12 ครั้ง 4 เซตค่ะ ตอนทำก็อย่าลืมเกร็งลำตัวด้วยนะคะ พยายามให้ตัวตรงๆตลอดเวลา และเวลาตอนที่เราดึงตัวเข้าไปให้บีบสะบักหลังเยอะๆค่ะ มันจะได้ผลก็ตรงนี้แหละ ลองไปทำกันดูเนาะ ถ้าบริหารกล้ามเนื้อช่วงหลังส่วนใหญ่จะต้องใช้อุปกรณ์นะคะ แต่ท่านี้นัดว่าใช้อุปกรณ์น้อยสุดแล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Train Hard Look Hot สวัสดีค่ะ